ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผม จะมานำเสนออุปกรณ์นะครับชาร์จไฟเนื่องจากว่าเวลาผมไปแคมปิ้งต่างๆผมจะต้องเตรียม แบตเตอรี่ไปด้วยเช่นบางทีไปสามวันสี่วัน หรือห้าคืนบางที แบตก็อาจจะหมดระหว่างทาง ผมก็เลยมี อุปกรณ์เสริมนะครับเช่นเครื่องชาร์จไฟนะครับ เป็นเครื่องชาร์จไฟ แบบพกพานะครับขนาดเบากระทัดรัดนะครับ ไม่ต้องบอกยี่ห้อแล้วกันครับเพราะว่าผมไม่ได้นำเสนอขายให้เขานะครับเพียงว่า ผมนำเอามาใช้เองนะครับเพิ่งได้มาประมาณ แปดร้อยแปดสิบบาท พร้อมราคาส่งครับชาร์จได้ ทั้งแบต สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ ชาร์จได้แบตตั้งแต่ขนาด สี่แอมป์ถึงหนึ่งร้อยแอมป์ครับ ตัวนี้มาพร้อมสาย สามเมตรมันจะมี แบบง่ายๆ ก็คือใช้บวกลบ ดำคีบดำแดงคีบแดงแล้วก็ เสียบไฟ สายไฟยาวประมาณสามเมตรครับกรณีที่ รถเราจอดไว้นานๆนะครับรถเราจอดทิ้งไว้นานๆทีนี้ปัญหาคือสตาร์ทไม่ติดเช่นประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราไม่จำเป็นต้องไปถอดขั้วแบตนะครับอันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องถอดขั้วแบตรถบางรถบางรุ่น การถอดขั้วแบตรถก็อาจจะทำให้ระบบรวนเช่นเอาง่ายๆก็คือนาฬิกาเปลี่ยน รถรุ่นใหม่ๆก็คือต้องไปตั้งค่าอะไรหลายๆอย่างครับผมแต่ทีนี้ ตัวนี้มีพัดลมในตัวครับเวลาเปิดแล้วก็มีสามารถดูดอากาศ ได้ของผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับแต่ว่าใหญ่หนักอยู่ประมาณยี่สิบกิโล คันจะเอาเดินทางไป ก็ไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไอตัวที่อยู่ที่บ้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ อยู่ที่บ้านครับสามารถชาร์จได้ สามสิบแอมป์นะครับใหญ่หนัก มีพัดลม สองตัวนะครับ อันนี้คือรุ่นเก่ากึก เอขดลวดตัวนี้หนัก ก็เลยไม่สะดวกในการพกพาไม่สะดวก ในการนำติดรถยนต์ไว้นะครับสามารถ ชาร์จ ได้สองอันนะครับนี่ฝั่งนี้พร้อมกันได้นี่ก็คือสามารถชาร์จวิทยุ ก็จะบอกมิเตอร์ มีเข็ม อันนี้ก็สะดวกครับแต่ทีนี้ เรามีอุปกรณ์ที่ชาร์จแบบเบาๆติดรถได้ตลอดเวลาครับจะหมดตอนไหนแล้วก็ชาร์จได้ตอนนั้นครับ เครื่องชาร์จตัวนี้ก็มาพร้อมกล่องนะครับสวยงามเบาแล้วก็ มี ใบประกันสินค้าให้ผมสามเดือน มาดูโหมดการใช้ของมันก็ ธรรมชาติก็ ชาร์จ แบตรถยนต์ถ้าโหมด เอ จี เอ็ม กับโหมดมอเตอร์ไซค์ ก็คล้ายๆกับว่าเป็นการซ่อมแซม ซ่อมแซมแบตไปในตัวหลังจากซ่อมแซมเสร็จก็จะมาเข้าโหมดชาร์จปกติ ส่วนตัวนี้คือเป็นลูกกุญแจก็ เป็นโหมด repair ซ่อมแซมแบตเตอรี่ครับก็จะมีการซ่อมแซมแล้วก็ชาร์จปกติ ธรรมชาติผมก็นี่เอามาชาร์จจุดประสงค์ก็คือ ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ครับ หรือชาร์จมอเตอร์ไซค์ได้ มาดูอุปกรณ์นะครับ ที่ผม ชาร์จกับแบตประจำก็คือ จะเอาไปด้วยก็คือมีการเช็คไฟเพื่อไม่ให้ไฟต่ำกว่า สิบสองโวลต์ก็ปรับ มาตัวนี่นะครับ ผมเอาไว้ประมาณยี่สิบคือชาร์จ ไฟ ดี ซี รถยนต์ชาร์จแบต จะดู ว่าแบตตัวนั้นเหลือกี่ ห้ามต่ำกว่าสิบสองโวลต์ครับถ้าต่ำกว่าสิบสองโวลต์แสดงว่า รถเราสตาร์ทไม่ติดดังนั้น มันถึงต้องมี ตัวนี้เข้าไปด้วย เวลาผมไปแคมปิ้งครับอันนี้ผมจะใช้ แบตเตอรี่ซื้อ แบตเตอรี่รถมอเตอร์ ซื้อแบตเตอรี่รถยนต์นะครับขนาดอันนี้ รถกระบะประมาณเจ็ดสิบแอมป์ถึงแปดสิบแอมป์นะครับรถถ้ารถ เก๋งก็ประมาณสี่สิบห้าแอมป์ ผมเอามาใช้ร่วมกับนี่ครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับแปลงไฟ รถยนต์ แปลงไฟ ดี ซี เป็นไฟบ้านใช้ไฟอยู่ที่ สามพัน วัตต์นะครับ ก็จะ มีวิธีบอก หน้าจอมันอันนี้ก็คือ แดงดำไปคีบกับแดงดำ แล้วก็มาเปิด ใช้ไฟได้เลยแต่ทีนี้ ปัญหาเวลาผมจะไปแคมป์ หนึ่งอาทิตย์มั่ง หนึ่งใช้พัดลมสองใช้หลอดไฟสามชาร์จโทรศัพท์ ห้าคืนอาจจะหมดผมก็เลยต้อง ใช้ตัวนี้ไปด้วย บางครั้งก็ติดกับ เครื่องปั่นไฟไปด้วยหรือว่าบางทีไปแคมป์ต่างๆมีที่ชาร์จก็ ขอเขาชาร์จประมาณสัก สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับทีนี้เรามาดูวิธีการ ง่ายๆครับในการ ชาร์จ เบื้องต้นก็ นำสายไฟ เสียบเข้า เสียบเข้าก่อน นี่ สถานะ มันก็จะบอกว่า แบตของเรามีกี่โวลต์ แล้วก็จะมีสถานะการชาร์จเข้าว่า กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ครับ มันก็จะมาอยู่ที่โหมด ชาร์จแบตเตอรี่เราสามารถ เลือกโหมดได้ตามใจชอบ อันนี้ชาร์จมอเตอร์ไซค์อันนี้ repair แบตแล้วก็ผมจะชาร์จแบตรถยนต์ คีบเข้าครับ สีดำ ที่หนีบ แข็งแรงทนทานครับสีดำขั้วลบ สีแดงขั้วบวก ตอนนี้พัดลม ดูดอากาศทำงานครับ นี่ครับมันจะบอกสถานะ ดูที่ว่า ชาร์จได้ สิบแอมป์จริงไหมครับตัวนี้เป็นสิบแอมป์ถ้าเป็น ยี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์ก็ราคาจะแพงขึ้นครับแต่อันนี้ รุ่นชาร์จสิบแอมป์ดูนะครับ มันก็จะเลขจะนิ่งๆนี่คือ สิบจุดเก้า สิบจุดหนึ่ง สิบจุดห้า แอมป์นะครับตัวนี้นะครับเป็นแอมป์ อันนี้ก็คือบอก บอกโวลต์นะครับนี่ สิบสามจุดสี่ โวลต์ บอกโวลต์ด้วยนี่ก็บอกอุณหภูมิ สิบสามจุดสี่จุด องศา นี่บอกโวลต์ อันนี้ขนาดบอกแอมป์นะครับตอนนี้ สถานะแบตอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ไม่โฟกัสนะครับ กล้องไม่โฟกัส สถานะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราเอาไปชาร์จ รถยนต์หรือสตาร์ทรถยนต์ไม่ติดแน่ครับเนื่องจากว่าแบตต่ำ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาดูสักครู่หนึ่ง อาจจะใช้เวลา ชาร์จอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปครับ เร่งด่วน กรณีเวลาผมชาร์จผมก็ จะไม่ให้น้ำกลั่นแห้งนะครับก็โดยใช้เปิด เปิดตัวนี้ออกเพราะว่าบางทีมันเกิดความร้อนมันอาจจะ ระบายความร้อน น้ำกลั่นน้ำ น้ำกรดพวกนี้เดือดครับ สำหรับตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ เครื่องชาร์จ แบตรถยนต์เคลื่อนที่ ไว้คอยติดตามสำหรับไปแคมปิ้ง หนึ่งอาทิตย์ด้วยกันครับที่ตากแม่ฮ่องสอนครับผมสวัสดีครับ